สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาเป้งเส้งนักศึกษามหาบัณฑิตหลักสูตรเวชปฏิบัติชุมชนค่ะ วันนี้จะมาตรวจระบบทางเดินปัสสาวะ Urinary System Examination ค่ะ โดยใช้ 4 หลักด้วยกันนะคะ Inspection การดูค่ะ Auscultation การฟังค่ะ Palpation การคลำค่ะ แล้วก็ Percussion การเคาะค่ะ โดยจะทำการทดสอบ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 Bimanual Palpation 2 การเคาะ CVA ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ Bimanual Palpation กันนะคะ การคลำไต โดยปกติจะไม่สามารถคลำไตในภาวะปกติได้ ขนาดของไตที่ใหญ่ผิดปกติพบได้ในโรคถุงน้ำในไต การอุดกั้นและกรวยไตอักเสบ แต่ถ้าไตเล็กกว่าปกติจะพบได้ในไตวายเรื้อรัง ถ้าคลำได้พบก้อนที่ไตอาจเป็นเนื้องอก ไตเป็นฝี เป็นต้นค่ะ ในคนปกติไตที่คลำได้มักจะคลำได้ด้านขวาค่ะ และจะคลำได้บริเวณส่วนล่างด้วยการคลำสองมือนะคะ โดยการทำ bimanual palpation ค่ะ ไตข้างขวาจะอยู่ต่ำกว่าด้านซ้าย จึงคลำได้ง่ายกว่า วิธีการคลำนะคะ ให้ใช้มือซ้ายจับบริเวณบั้นเอวด้านหลังของผู้รับบริการ มืออีกข้างกดลงลึกๆค่ะ บริเวณชายโครงขวา บนเส้นกึ่งกลางกระดูกไหปลาร้า ให้ผู้รับบริการหายใจเข้า ขณะที่ใช้มือกดลงบริเวณไต ขณะผู้รับบริการหายใจเข้าจะทำให้ไตลงไปต่ำ ผู้ตรวจจะรู้สึกได้ไตข้างซ้ายอาจตรวจโดยวิธีโดยให้ผู้รับบริการนั่ง ถ้าผู้รับบริการอ้วนอาจจะคลำไม่ได้นะคะ ก่อนทำการตรวจทุกครั้งต้องล้างมือค่ะ สวัสดีค่ะผู้รับบริการ
ครับผม
เดี๋ยวจะทำการตรวจไตนะคะ ใช้อุ้งมือซ้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
โอเค ลำดับที่ 2 นะคะ การเคาะ Costovertebral Angle หรือว่า CVA ค่ะ เป็นการตรวจตำแหน่งของ Post Muscle ซึ่งวางอยู่ใต้ชายโครงด้านหลังที่ทำมุมกับกระดูกสันหลัง การตรวจนี้เป็นการหาความผิดปกติคือภาวะกรวยไตอักเสบค่ะ Acute Pyelonephritis โดยการใช้มือขวาเคาะลงบริเวณมือบนมือซ้ายที่ทาบอยู่ในตำแหน่งของ Costovertebral Angle ประมาณกระดูกซี่โครงที่ 12 บริเวณด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันค่ะ ปวดไหมคะ
ไม่ครับ
ปวดไหมคะ
ไม่ครับ
โอเค สรุปการตรวจนะคะ ระบบทางเดินปัสสาวะ คลำได้บริเวณไตด้านขวาไม่กดเจ็บค่ะ No CVA tenderness ค่ะ ขอบคุณค่ะ